ทั่วไทยวันนี้ร้อนมากคุณผู้ชมคะอุณหภูมิเฉลี่ยเนี่ยประมาณ 40-41 องศาทั่วไทยอากาศร้อนถึงร้อนจัด
ภาคทั่ว
โดยเฉพาะพื้น
อุณหภูมิในหลายพื้นที่จะเริ่มสูงขึ้น เราต้องกลับมาเฝ้าระวังเรื่องของอากาศร้อนถึงร้อนจัดกันอีกครั้งหนึ่ง
ออกแดดทั้งหลายนะอย่างเงี้ยมีโอกาสเป็นลมได้นะแล้วก็ที่สำคัญก็คือเขาเรียกลมแดดนะฮะก็คือชักหมดสตินะครับ
ออกมาเตือนอีกครั้งหนึ่งละกันสำหรับใครที่รู้สึกว่าเผชิญปัญหาหน้าร้อนอยู่ เอาอย่างนี้เราไปตรวจสอบหน่อยนะคะว่าฮีทสโตรกอาการเป็นยังไงก็คือหน้ามืดเนาะ แล้วให้ดูภาพนี้นะ อยู่ดีๆก็ล้มไปเลย วงจรปิดจับภาพได้ นั่งอยู่ แล้วก็เป็นลมไปเลยค่ะ
ช่วงนี้หลายคนนะที่ อาจจะเป็นผู้สูงอายุหรือว่าเป็นเด็กเป็นผู้หญิงเนี่ยบางทีเจออากาศร้อนแล้วก็เป็นลมแดดกันได้ง่ายๆนะครับนี่คุณหมอทางสำนักอนามัยกทมออกมาเตือนเหมือนกันบอกว่า
นี้มวลอากาศเย็นที่ปกคลุมบ้านเราค่ะจะมีกำลังอ่อนลงนะคะเพราะฉะนั้นค่ะก็จะส่งผลทำให้ 21 ถึง 25 มีนาคมนี้อุณหภูมิในหลายพื้นที่จะเริ่มสูงขึ้นเราต้องกลับมาเฝ้าระวังเรื่องของอากาศร้อนถึงร้อนจัดกันอีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์หน้ารวมถึงแนวโน้มฝนทั่วไทยนะคะสัปดาห์หน้าก็จะเริ่มลดลงด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ รายงานข่าวจากวส
นีน่าจะมากี่โมง
ช่วงนี้สภาพอากาศ
เดี๋ยวอีกสักพักก็ไปแล้ว
ประเทศไทยเริ่มเข้าสู่ฤดู
อีกสักพักก็ไปแล้ว เดี๋ยวทาวัสลีนก่อนแป๊บนึง
กรมอนามัยออกมาเตือนประชาชนระวังโรคลมแดด
อย่าลืมเอาเสื้อแขนยาวมาด้วยมันร้อน
โอเค โอเค
ฮีทสโตรกหลังจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดในช่วงนี้ โดยโรคดังกล่าวสามารถเกิดขึ้นได้จากการถูกแดดจัดเป็นเวลานานทำให้ร่างกายไม่สามารถปรับอุณหภูมิได้ ส่งผลให้เกิดอาการหมดสติหรือช็อก หากไม่ได้รับการรักษาดังทันท่วงทีอาจถึงขั้นเสียชีวิต แนะนำให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการอยู่แดดเป็นเวลานาน และดื่มน้ำให้เพียงพอในช่วงอากาศร้อนค่ะ จันวิภาขุนทารายงานค่ะ
ทำไมต้องมาทำงานวันนี้ด้วย
เออทำไปเถอะนะอย่าบ่นแค่นี้แหละเดี๋ยวออกไปแล้ว ไม่ต้องพูด ไป ร้อนว่ะ ห่อนก็ห่อนยังต้องให้กูเฮ็ดอีก มาซาแท้ อย่าจม
มาซ่าแท้
ไป มันฮ้อนลูกบอมันฮ้อน เออรู้แล้วกูขอโทษกลับไปหาเฮ็ดเวียกนี่ล่ะ
เฮ็ดหยังดอก
ฮ้อนปานนี้ก็หูจักใส่หมวก อยู่ได้หมวก โอ๊ยร้อนไม่กวาดแล้วใครจะกวาดต่อก็กวาดเลย ไปพักปะ โอ้ ยังบ่แล้วอยู่สุไปหยัง มาแม่ ใครจะทำก็ทำต่อเลยร้อนมาเข้าร่ม โอ๊ยไม่เห็นจะร้อนเลย อากาศเช่นนี้ โอ๊ยร้อนขนาดนี้นีน่ามันไม่มาเข้าร่มวะ
ทำไมไม่มาเข้าร่มอ่ะ
เออแดดแรงนะ
กรมอนามัยออกมาเตือนประชาชน ระวังโรคลมแดดหรือฮีทสโตรกหลังจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดสภาพอากาศที่ร้อนจัดในช่วงแดดจัดเป็นเวลานานให้เกิดอาการหมดสติหรือช็อก
เฮ้ยไปดูมัน ไม่เหมือนจะเป็นฮิตตกเลยเห็นนีน่ามาดูค่ะเมื่อเช้าอ่ะโทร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 
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลค่ะพี่คะเหมือนเพื่อนจะเป็นฮีทสโตรกเลยค่ะต้องทำยังไงดีคะ
มีอาการชักเกร็งไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ขั้นแรกเลยน้องต้องตั้งสติ แล้วทำตามคำแนะนำของพี่นะคะ
ค่ะ
ขั้นตอนที่ 1 นำผ้าชุบน้ำเย็นเช็ดตัว หรือประคบบริเวณข้อพับ แถวนั้นพอจะมีผ้าไหมคะ ขั้นตอนที่ 2 ถ้ามีพัดหรือพัดลมให้นำมาใช้ได้เลยนะคะ เพื่อลดอุณหภูมิร่างกายค่ะ ขั้นตอนที่ 3 หากผู้ป่วยยังรู้สึกตัวดี ประคองให้อยู่ในท่านั่ง แล้วนำน้ำเย็นมาให้ผู้ป่วยค่อยๆ จิบนะคะ อาการผู้ป่วยดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ยังไม่หมดนะคะ
หากพบเห็นผู้ที่เป็นฮีทสโตรกนะคะ ควรทำตามขั้นตอนดังนี้ค่ะ โทรแจ้งหน่วยฉุกเฉิน 1669 ทันที เพื่อให้ผู้เชี่ยวชาญเข้ามาทำการช่วยเหลือค่ะ ใช้ผ้าชุบน้ำเย็น เช็ดตัวผู้ป่วย เพื่อระบายความร้อนค่ะ ให้ผู้ป่วยดื่มน้ำเย็นในกรณีที่ผู้ป่วยยังมีสติและสามารถดื่มน้ำเองได้ ให้ผู้ป่วยเข้าที่ร่มและที่ที่มีอากาศเย็นค่ะ
ค่ะสำหรับวิธีการหลีกเลี่ยงเพื่อไม่ให้เกิดภาวะฮีทสโตรกนะคะ1นะคะก็คือดื่มน้ำให้เพียงพอค่ะ2นะคะงดทำกิจกรรมกลางแจ้งหรือว่าบริเวณที่มีแดดจัดค่ะ3นะคะสวมเสื้อผ้าที่ระบายอากาศได้ดีค่ะ4นะคะสวมหมวกหรือแว่นกันแดดเพื่อป้องกันไม่ให้ศีรษะโดนแดดโดยตรงค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นโรคที่อันตรายจากภัยใกล้ตัวค่ะ แดดร้อน
อย่าท้าทาย
ดื่มน้ำ
พักก่อน
ปลอดภัยแน่นอน
หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อยากให้ทุกคนตระหนักถึงความอันตรายจากโรคฮีทสโตรก ปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตอย่างมีสติ ดังคำที่ว่า แดดร้อน อย่าท้าทาย ดื่มน้ำ พักก่อน ปลอดภัยแน่นอนนะคะ
ค่ะสำหรับวิธีการหลีกเลี่ยง
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนนอนบ่หลับนอนบ่หลับนี่หยังกันครับฮ้อนจนตับเจ็บจังเสียพัดลมไปยังเอาบ่อยู่บังดูบังดูทั้งพัดทั้งวีโซฟานอนมาหลายปีโอ้ยเมื่อเต็มที่จะออกไปเถียงนา